สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพบกับอ้อมๆคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อ้อมสิพาทุกๆคนนะคะ มาทอดปลานะคะ ทอดปลาเล็กปลาน้อยนะคะ หรือจะเป็นปลาใหญ่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้อ้อมสิพามาทอดปลาน้อยๆเนี่ยค่ะ คือปลาซิวบ้านเฮาเนี่ยค่ะ เป็นปลาทะเลจ้ะนี่เฮาใส่เกลือลงไปก่อนนะคะเนาะ ใส่เกลือลงไปก่อน คลุกเคล้านะคะ ใส่มือนี่แหละ ง่ายสะดวกดีนะคะเฮาทำกินเองเนาะค่ะเนาะ เข้ากันง่ายพร้อมกันเฮาใส่มือคลุกเคล้านะคะ ขออนุญาตบ่ได้ใส่ถุงมือเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทำกินในครัวเรือนของเราเองนะคะล้างมือเรียบร้อยแล้วจ้าล้างมือสะอาดแล้วนะคะเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวเฮามาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้อ้อมกะตั้งหม้อน้ำร้อนเออไม่ใช่หม้อน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะไปเฮามาทำพิธีต่อไปกันจ้าว่าเราจะทำอะไรกับปลานะคะ มาเริ่มกันได้เลยจ้านี่ค่ะปลาที่เฮาหมักเกลือไว้เนาะค่ะเนาะหลังจากนั้นเฮามาใส่ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะเพื่อนๆโรยลงไป <coughs> โรยแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะคลุกเคล้านะคะ เนี่ยจ้า อย่าลืมตั้งน้ำมันในหม้อกระทะไว้น้ำเด้อจ้าเด้ออ้อมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ให้น้ำมันร้อนนะจ๊ะ นี่จ้า ให้โอบโอกโลกแบบนี้เลยเด้อจ้าเด้อ <coughs> เนี่ยจ้า แบบนี้จ้า เราจะนำไปทอดนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ปลาของเราติดกระทะนะคะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยเขย่าเขย่าก็ได้ค่ะเนี่ยเขย่าเขย่า หลังจากนั้นเฮากะเอาปลาแยกออกมาใส่จานเอามาใส่จานไว้เนาะค่ะเนาะ การที่เฮาเขย่านะคะการที่เฮาเขย่าแป้งแบบนี้นะคะนี่ที่อ้อมเขย่านี่ค่ะ จะเฮ็ดให้ปลากับแป้งแยกออกจากกันได้เนาะค่ะเนาะนี่แป้งก็สิมาอยู่ส่วนนี้ปลาก็สิไปอยู่ส่วนนั้นเฮาก็ หยิบเอาแต่ปลาเฮามาได้จ้า ง่ายๆนี่จ้ะ นี่ค่ะ เขย่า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 เห็นบ่คะนี่คันเฮาเขย่าปลาก็สิไปอยู่ส่วนปลาแป้งก็สิอยู่ส่วนแป้งเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ แป้งเนี่ยเขาก็เอาไปทิ้งนะคะ ส่วนปลานะคะเขาแยกออกมาได้แล้ว ก็สิออกมาเป็นตัวสวยงามเลยนะคะ พร้อมที่จะไปทอดปะ เขาไปลงมือทอดปลากันได้เลยจ้าตอนนี้ น้ำมันของเฮากะร้อนไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะร้อนจัดนะคะเฮากะเอาปลา ที่เฮาคลุกกับแป้ง ลงไปเลยจ้า นี่จ้าโอ้ย คุณนะ มันฟดขึ้นมาเป็นแต่แซ่บแท้ๆเนาะค่ะเนาะ จ้านี่ ใส่ลงไปนะจ้า ยังเหลือหลายอยู่ด้วยจ้ะ ค่อยๆทอดไปนะจ๊ะ อ้อมใส่ช้อนแบบนี้แต่ว่าอ้อมค่อยๆค่อยๆอ่า ค่อยๆคนอยู่เด้อค่ะค่อยๆแค่อ่าเคี่ยออกนะคะ ทำเบาๆนะคะทำมือเบาๆนะคะจ้า ปลาเราจะได้ทอดออกมาได้สวยงามนะจ๊ะนะจ๊ะ ค่อยๆขยี้ออกจากกันนะคะบางที่เขาจะติดกันนะคะ รอสักพัก รอจักหน่อยนะคะเนาะ ค่ะตอนนี้กะปลาของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่ต้องไปทอดจน อ่าจนขึ้นสีออกสีเหลืองๆปานใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจิกรอบโพดจ้า อยากจะให้ได้รสชาติของปลานำเนาะค่ะเนาะ กรอบนอกนุ่มในสินะคะเนาะก็สิประมาณนี้จ้ะประมาณนี้ก็พอแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิตักขึ้นไปอ่า สะเด็ดน้ำมันไว้นะคะในอ่า ทิชชู่นะคะทิชชู่ซับน้ำมันนะจ๊ะ เฮาก็ตักขึ้นไปไว้พักไว้แล้วเฮาก็สิทอดต่อจ้ะทอดต่อให้หมดเนาะจ้ะเนาะ สวยงามเลยจ้ะปลา เห็นบ่คะบ่ติดกระทะนะคะแล้วก็บ่ติดกันนะคะ เป็นตัวใครตัวมันเรียงเป็นตัวใครตัวมันสวยงามเลยนะจ๊ะหยิบกินง่ายๆเลย แซ่บๆนะจ๊ะ อ่าทอดต่อไปนะจ๊ะ เหมือนเดิมขยายออกนิดนึงกระจายกระจายปลาออกนะคะเนาะ ใส่ให้หมดก่อนนะบ่หลายปานใด อ่ะใส่ให้หมด ช่วงแรกๆเนี่ยค่ะเฮากระจายกระจายกระจายเคลียร์ปลาเนี่ยจักหน่อยนะ เดี๋ยวเขาจะติดกันนะเพราะว่าเอ่อมันมีแป้งนะคะมีแป้ง เฮากับ ขยี้ขยี้นิดนึงนะพอกระจายออกจากกันแล้วก็พอจ้ะ เอาไว้แบบนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวปลาเฮาสิเละนะคะเข้าไปเข้าไปค้นดูก็ได้นะคะนะ ตอนนี้ปลาของเฮานะคะก็ทอดหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สิมาตักใส่จานไปพักไว้นะคะสะเด็ดน้ำมันนะคะแล้วก็ไปจัดจาน แล้วก็ไปลงมือกินกันได้เลยจ้าปิดไฟก่อนเนาะค่ะเนาะ ปิดไฟอย่าลืมปิดไฟแล้วจ้ะเด้ออย่าลืมปิดเตาเด้อจ้ะเด้อ ปิดเตาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะเอาประมาณนี้จ้ะบ่ต้องเอาแบบกรอบมากนะคะ เพราะว่าคันเฮากินบ่หมดปลาสิแข็งนะจ๊ะ เฮาก็เอาประมาณนี้กรอบนอกนุ่มในจ้าเนี่ยค่ะ แสงก็อาจจะมืดแน่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ฝนตกนะคะข้างนอกฝนตกข้างในไฟก็ แสงบ่พอนะคะ เนี่ยจ้า สวยงามนะคะสวยงาม ปลาตัวใหญ่ก็ทำวิธีเดียวกันนี้ได้เด้อจ้าเด้อ ทุกคนเด้อคันอยากสิทอดแบบบ่ติดหม้อนะคะ ก็ใส่วิธีเดียวกันได้จ้า โอเค ไปเข้าไปจัดจานงามๆกันนะคะทีนี้ จัดจานกันเลยจ้าอุ้ยปลากรอบนะคะอุ้ยเสียงคุณนะ เสียงเอ่อหล่นลงใส่จานก็รู้แล้วนะคะว่ากรอบ นี่นะคะ นี่โอ้โห น่าแซ่บจริงๆเลยกินกับน้ำพริกกินกับส้มตำกินกับ อะไรหรือจะกินเพียวๆก็อร่อยนะจ๊ะเพียวๆไม่ถึงว่าปลานะจ๊ะ นี่ ปลาทอด ปลาทอดงามๆสวยๆงามๆ ไม่ติดกระทะนะจ๊ะ นี่ โรยด้วย ออริกาโนออริกาเน่นะคะ เพื่อความหอมนะคะเนาะคันผู้ใดบ่มีก็อยากใส่พริกไทยก็ได้หรือบ่ใส่ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ย น้ำลายไหลนะจ๊ะเนาะ หิวข้าวขึ้นมาทันทีเลยจ้ะเนี่ย ปลาทอด ไม่ถึงกับกรอบมากไม่เอากรอบมากนะคะกรอบนอกนุ่มในจ้า ปลาซิวทะเลพะนะนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะคะอ้อมก็ขอตัวลาไปแล้วเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่มีให้อ้อมๆนะคะเนาะ ก็พบพ้อกัน คลิปหน้าคลิปต่อๆไปจ้า มื้อนี้ขอลำลาไป กับ ปลาทอด ปลาทอดปลาซิวทะเล <laughs> ปลาซิวทะเลทอดนะคะเนาะ เอ้าลืมลืมลืมค่ะลืมลืม อยู่นี่เขาจะมีมะนาวนำนะคะเขาจะว่างมะนาว ลงไปด้วยเพื่อที่ใครอยากจะกินแบบรสชาติออกเปรี้ยวนะคะเขาก็จะ บีบมะนาวราดนะคะอยู่ที่กรีดนะคะอยู่ที่กรีดเพิ่นจะมีมะนาวให้คันไผสั่งประเภทปลาจังซี่นะคะก็สิมีมะนาวให้เนาะค่ะเนาะโอ้ยออมก็ลืมบอกตั้งแต่ที่แรกขอโทษขออภัยแล้วจ้ะเนาะ โอเคนะคะเนาะขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับการรับชมนะคะสำหรับการติดตามทุกๆคนจ้า พบพ้อกันคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า